Robinhood ชื่อนี้หลายคนก็คุ้นๆกันนะคะ ในฐานะแอปเทรดหุ้นฟรีที่แบบโอ้โหเขย่าวงการไปเลยช่วงหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เหมือนกำลังเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าทำกำไรได้ดีด้วย แล้วก็ยังขยายไปทำอะไรใหม่ๆ อีกเพียบเลย ทั้ง Crypto บัตรเครดิต หรือแม้แต่ขยายไปอังกฤษนู่นเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทนี้กันแน่คะเนี่ย วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกๆเลยค่ะว่า Robinhood ณ ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นอะไรไปแล้ว เราจะลองมองผ่านมุมของนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าดูนะคะว่าไอ้เครื่องจักรทำเงินของเขาจริง ๆ ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วเขามีกรอบป้องกันคู่แข่งหรือที่เรียกว่าคูเมืองเนี่ยมันแข็งแรงพอไหม ผู้บริหารเขาใช้เงินเป็นหรือเปล่า มันมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องคอยจับตาดูบ้าง และที่สำคัญสุดๆเลย ถ้ามองกันยาวๆเนี่ยมันคุ้มค่าไหมที่เราจะสนใจลงทุน เริ่มกันที่หัวใจหลักเลยดีกว่าค่ะ อะไรคือตัวทำเงินหลักๆของ Robinhood ตอนนี้คะ คิดว่าไม่น่าจะใช่แค่ค่าคอมเทรดหุ้นฟรีแบบเดิมๆแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ตอนนี้ภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลย โครงสร้างรายได้ของ Robinhood นะครับ มี 3 ส่วนหลักๆ ที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ส่วนแรกสุดเลยก็คือธุรกิจโบรกเกอร์กับพวกอนุพันธ์ อันนี้คือเครื่องยนต์ตัวเดิมที่เขาทำมาแต่แรก แต่ก็ยังแรงดีไม่มีตกนะครับ ดูจากผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีเลย รายได้รวมเกือบเกือบพันล้านเหรียญ โตขึ้นตั้ง 45%จากปีก่อนหน้านะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นอีก คือกำไรสุทธิครับ พุ่งขึ้นไปตั้ง 105%เลยนะ หรือว่าโตกว่าเท่าตัวเลย
โห กำไรโตขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วมันมาจากไหนเป็นหลักๆล่ะคะ
ครับ หลักๆ ก็มาจากค่าธรรมเนียมการเทรดอนุพันธ์ พวกออปชันต่างๆ นะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอื่นๆ อีก แต่ตัวที่สำคัญมากๆ แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ เลย คือรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ หรือ Net Interest Revenue
อ๋อ รายได้ดอกเบี้ยสุทธิ
ใช่ครับ คือส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยที่ Robinhood ได้รับจากเงินสด หรือสินทรัพย์ของลูกค้าที่ฝากทิ้งไว้ในบัญชี กับดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายออกไปอะครับ ส่วนนี้เนี่ยทำเงินได้ถึง 357 ล้านเหรียญในไตรมาสเดียว โตขึ้น 25%เลยนะครับ มันก็บอกว่าฐานสินทรัพย์ลูกค้าที่เขาเอาไปหาดอกเบี้ยได้เนี่ย มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้เป็นแหล่งรายได้ที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอกว่าค่าธรรมเนียมเทรดที่มันจะผันผวนไปตามตลาดนะครับ
อืม เข้าใจค่ะ คือเป็นรายได้ที่มั่นคงกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็นะครับ นอกจากธุรกิจเดิมแล้วเนี่ยเขายังขยายผลิตภัณฑ์ต่อยอดจากฐานลูกค้าเดิมเยอะมากๆเลย มีการเพิ่มฟิวเจอร์สหรือพวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้า อันนี้เขาไปจับมือกับตลาดใหญ่อย่าง CME Group เลยนะ แล้วก็ยังเพิ่มเครื่องมือสำหรับนักเทรดที่แบบจริงจังมากขึ้น เช่นพวก Trading Ladder หรือข้อมูลซื้อขายเชิงลึกที่เรียกว่า L2 Data สำหรับฟิวเจอร์โดยเฉพาะ การมีเครื่องมือพวกนี้มันก็ช่วยดึงดูดให้คนเข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มมากขึ้น แล้วก็ช่วยให้รายได้มันไม่กระจุกตัวอยู่แค่หุ้นกับออปชันเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ อันนี้ถือว่าเป็นก้าวที่ สำคัญมาก ๆ เลยครับ การเข้าซื้อ Bitstamp ที่ปิดดีลไปเมื่อกลางปี 2025 เนี่ยนะทำให้ Robinhood ไม่ได้เป็นแค่นายหน้ารับคำสั่งซื้อขาย Crypto เหมือนเดิมแล้ว แต่ตอนนี้เขากลายเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนหรือ Exchange Crypto ระดับโลกเป็นของตัวเองเลยนะครับ ได้ทั้งฐานลูกค้าเดิมของ Bitstamp มาหลายแสนบัญชีเลย แล้วก็สินทรัพย์อีกประมาณ 9,000 ล้านเหรียญเข้ามาอยู่ในมือด้วย
โห ได้มาเยอะเลยนะคะ แล้วการมี exchange เป็นของตัวเองเนี่ย มันดียังไงเหรอคะ มันต่างจากที่เคยเป็นยังไงบ้าง
ต่างกันเยอะเลยครับ พอมี Exchange เองเนี่ย ก็หมายความว่าเขามีโครงสร้างพื้นฐาน มีใบอนุญาต แล้วก็มีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญด้าน Crypto โดยตรงเลย ทีนี้เขาก็จะคุมเรื่องค่าธรรมเนียมได้ดีขึ้น กำหนดส่วนต่างราคาซื้อขายหรือ spread เองได้ หรือจะ list เหรียญใหม่ๆเข้ามาเทรดเนี่ย ก็ทำได้คล่องตัวกว่าเดิมเยอะ การบริหารจัดการความเสี่ยง การดูแลลูกค้าในหลาย ๆ ประเทศก็ทำได้ดีขึ้นมาก จากเดิมที่ต้องไปพึ่งพาผู้ให้บริการรายอื่น ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองเลย ในฝั่งธุรกิจ Crypto
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ เหมือนคุมได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ฟังดูเป็นการลงทุนที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วตลาดใหม่ๆที่เห็นว่ากำลังบุกไปล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ ตอนนี้กำลังเร่งเครื่องเต็มที่เลย ที่ชัดๆเลยก็คือตลาดสหราชอาณาจักรหรือ UK นะครับ เขาเพิ่งเปิดตัวแพลตฟอร์มเวอร์ชันเดสก์ท็อปชื่อว่า Legend อันนี้ดูจะเน้นกลุ่มนักเทรดที่ต้องการเครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย และก็มีฟีเจอร์ AI ช่วยย่อยข่าวการลงทุน ชื่อว่า Digest by Robinhood Cortex แถมยังมีแผนจะออกผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ตามมาอีกเรื่อย ๆ เลยครับ เพื่อไปแข่งกับพวกแพลตฟอร์มลงทุนด้วยตัวเอง หรือ DIY แพลตฟอร์มที่คนอังกฤษเขานิยมใช้กันอยู่แล้ว
น่าสนใจค่ะ แล้วนี่อย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกตัวที่น่าจับตามองมาก ๆ คือ Robinhood Gold Card
อ๋อ บัตรเครดิต
ใช่ครับ เป็นบัตรเครดิตที่ให้เงินคืนสูงถึง 3%เลยนะสำหรับสมาชิกโกของเขา อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่บัตรเครดิตธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือสำคัญเลย ในการสร้างความผูกพันกับลูกค้าชั้นดีเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้บริการ Robinhood มากขึ้นไปอีก หรือที่เรียกว่าเพิ่ม ARPU Average Revenue per User นั่นแหละครับ แล้วมันก็ยังเป็นช่องทางในการดึงเงินฝาก ดึงธุรกรรมการใช้จ่ายต่างๆ ให้เข้ามาอยู่ในระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของ Robinhood มากขึ้นด้วย
อืม เหมือนพยายามให้ลูกค้าใช้ชีวิตอยู่กับ Robinhood มากขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ แล้วก็ล่าสุดเลยนะ เพิ่งมีข่าว Prediction Markets Hub หรือตลาดทายผลเหตุการณ์ต่าง
ตลาดทายผล อันนี้น่าสนใจจังค่ะ เป็นยังไงคะ
ครับ อันนี้ยังค่อนข้างใหม่มาก เพิ่งเปิดตัวในสหรัฐปี 2025 นี้เอง แม้ว่าจะมีการปรับรูปแบบไปบ้างตามคำแนะนำของหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง CFTC นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการทายผลกีฬาที่เขาขอให้ระงับไปก่อนชั่วคราว แต่มันก็ชี้ให้เห็นทิศทางนะครับว่า Robinhood เนี่ยพยายามจะสร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้มันหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อยอดจากฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่แล้ว
เข้าใจค่ะ แล้วตัวเลขรายเดือนที่เขาเปิดเผยออกมาเรื่อยๆล่ะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างไหมคะ
อ๋อ ตัวเลขพวกนั้นอย่างเช่น ปริมาณการซื้อขายหุ้น หรือว่าจำนวนสัญญาออปชันรายเดือน พวกนี้มันเหมือนเป็นชีพจรของธุรกิจอะครับ มันทำให้เราพอจะเห็นภาพความคึกคักในการใช้งานแพลตฟอร์มได้ ถ้าตลาดยังดี คนยังเทรดกันเยอะ ตัวเลขพวกนี้มันก็จะสะท้อนกลับไปเป็นรายได้ค่าธรรมเนียมได้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย แต่ว่าในมุมมองของนักลงทุนแบบ VI นะครับ เราไม่ได้มองแค่ตัวเลขระยะสั้นพวกนี้อย่างเดียว เราจะมองภาพใหญ่กว่านั้น ว่า Robinhood เนี่ยกำลังเปลี่ยนตัวเองจากแค่แอปเทรดฟรีที่ดึงดูดคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยกำลังกลายมาเป็นแพลตฟอร์มการเงินครบวงจร ที่พยายามจะเปลี่ยน users หรือผู้ใช้ให้กลายมาเป็น customers หรือลูกค้าที่จ่ายเงินมากขึ้นเรื่อยๆ ให้เขาใช้บริการหลาย ๆ อย่าง จ่ายค่าสมาชิก Gold ใช้บัตรเครดิต ฝากเงิน เทรดฟิวเจอร์สหรือเข้ามาเทรด Crypto บน Exchange ของตัวเอง อะไรแบบนั้นครับ
โอ้โห ภาพชัดขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ ฟังดูแล้วเขาไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่เลยจริง ๆ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญต่อมาเลยค่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ Robinhood ได้เปรียบเหนือคู่แข่งคะ อะไรคือคูเมืองหรือ moat ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นมาแย่งลูกค้าไปง่าย ๆ
ครับ เรื่องคูเมืองนี่สำคัญมากสำหรับ VI เลยนะ ผมว่ามีหลายอย่างประกอบกันครับ อย่างแรกเลยคือฐานผู้ใช้ที่ใหญ่มาก ๆ ที่เขาได้มาด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับพวกโบรกเกอร์ดั้งเดิมนะครับ คือ Robinhood เขาเริ่มมาด้วยโมเดลฟรี บวกกับ User Experience หรือ UX ที่มันใช้ง่ายมาก ๆ อันนี้เป็นจุดแข็งที่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ได้มหาศาลเลย พอคนเหล่านี้เข้ามาแล้ว เริ่มสร้างพอร์ต มีประวัติการใช้งาน เริ่มใช้สิทธิประโยชน์จาก Gold แล้วเนี่ย การที่เขาจะย้ายไปเจ้าอื่น มันก็มีต้นทุนแฝงอยู่เหมือนกันนะ ทั้งเรื่องความคุ้นเคย ข้อมูลหรือสิทธิประโยชน์ที่เคยได้อยู่
แต่เรื่อง UX ที่ง่ายเนี่ย คู่แข่งเจ้าอื่นๆ เขาก็พยายามทำตามกันใช่ไหมคะ มันจะเป็นคูเมืองที่ยั่งยืนได้จริงๆเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือ UX อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอจริง ๆ นั่นแหละ แต่พอมันมาบวกกับปัจจัยที่ 2 คือผลิตภัณฑ์ที่มันครบวงจรมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้เริ่มจะต่างออกไปแล้วครับ จากแค่เทรดหุ้น ตอนนี้มีออปชัน มีฟิวเจอร์ส มี Exchange Crypto เป็นของตัวเองแล้ว มีบัตรเครดิต มีบริการคล้ายๆ ธนาคาร มี AI ช่วยวิเคราะห์อีก พอลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเขาใช้บริการหลาย ๆ อย่างในแพลตฟอร์มเดียว เช่นเทรดหุ้นด้วย ซื้อ Crypto ผ่าน Bitstamp ด้วย ใช้บัตร Gold Card ด้วย มันก็ยิ่งเหมือนกับติดหนึบกับ Robinhood มากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ ค่าเฉลี่ยรายได้ต่อคนหรือ ARPU มันก็สูงขึ้นด้วย การที่เขาจะย้ายไปหาเจ้าอื่นที่อาจจะมีดีแค่บางอย่างเนี่ย มันก็ยากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือคูเมืองที่เกิดจากสิ่งที่เรียกว่า Network Effect ภายในตัวลูกค้าเอง แล้วก็ Switching Cost หรือต้นทุนในการเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นที่มันสูงขึ้นนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือยิ่งใช้เยอะยิ่งผูกพัน ยิ่งย้ายยาก
ใช่เลยครับ แล้วก็ปัจจัยที่ 3 นะครับ ที่มาเสริมความแข็งแกร่งตรงนี้เลย ก็คือการมี Bitstamp เป็นของตัวเอง อย่างที่คุยกันไปตอนต้นนะครับ มันไม่ใช่แค่ซื้อฐานลูกค้ามา แต่มันคือการได้โครงสร้างพื้นฐานด้าน Exchange มาเลย ได้ใบอนุญาตต่างๆ ที่ Bitstamp เขาถือครองอยู่ทั่วโลก แล้วก็ได้ความเชี่ยวชาญของทีมงานเข้ามาด้วย อันนี้ถือเป็นคูเมืองด้านโครงสร้างพื้นฐาน และกฎระเบียบหรือ Infrastructure and Regulatory Moat ที่คู่แข่งรายใหม่ๆ จะสร้างตามได้ยากมากๆ หรือแม้แต่โบรกเกอร์ด้วยกันเอง การจะไปสร้าง Exchange ระดับโลกขึ้นมาเองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ การสร้าง Exchange เองนี่เรื่องใหญ่มาก
ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือการขยายตัวไปต่างประเทศอย่างมีกลยุทธ์อย่างการบุกตลาด UK ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ ถ้า Robinhood สามารถใช้จุดแข็งเรื่อง UX กับผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายของเขา บวกกับการทำความเข้าใจเรื่องกฎระเบียบและตลาดท้องถิ่น จนสามารถสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งใน UK ได้สำเร็จเนี่ย มันก็จะกลายเป็นคูเมืองด้านแบรนด์การยอมรับในตลาดใหม่ๆ ได้ เหมือนที่เขาเคยทำสำเร็จมาแล้วในสหรัฐนั่นเองครับ
ฟังดูมีคูเมืองหลายชั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการขยายตัวที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ทั้งซื้อ Bitstamp ทั้งบุก UK มันก็ต้องใช้เงินทุนเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ ในมุมของ VI เนี่ย เรามองเรื่องวินัยการใช้เงินของผู้บริหารเป็นเรื่องสำคัญมาก พวกเขาจัดสรรเงินทุนกันได้ดีแค่ไหนคะ มีวินัยในการลงทุนเพื่อการเติบโตจริงหรือเปล่า
คือผลประกอบการ Q2 25 ที่กำไรมันโตแรงมากๆ เนี่ย มันก็บอกใบ้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะครับ ว่าเขามีการควบคุมต้นทุนที่ดีพอสมควร แต่ถ้าเรามองลึกลงไปที่การตัดสินใจลงทุนต่างๆ นะครับ ดูเหมือนว่าผู้บริหารเขาไม่ได้แค่ขยายไปเรื่อยๆ นะ แต่เขาเน้นลงทุนในส่วนที่มันต่อยอดจากฐานลูกค้าเดิม และสร้างรายได้ที่หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะรายได้ที่มันไม่ได้ผันผวนตามตลาดมากนัก
หมายความว่ายังไงคะ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับ เช่นการออก Gold Card เนี่ย มันก็ต่อยอดจากฐานลูกค้าสมาชิกโกเดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็สร้างรายได้ค่าธรรมเนียมจากร้านค้า แล้วก็อาจจะมีรายได้ดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งพวกนี้มันค่อนข้างสม่ำเสมอกว่าค่าคอมเทรดนะครับ หรือการซื้อ Bitstamp เนี่ย ก็เป็นการลงทุนที่ใหญ่มากก็จริง แต่ก็เพื่อสร้างธุรกิจ Crypto ที่มันครบวงจรมากขึ้น แล้วก็คุมต้นทุนกับค่าธรรมเนียมได้ดีขึ้นในระยะยาว แทนที่จะต้องไปพึ่งพาคนอื่น การเพิ่มฟิวเจอร์สเข้ามา ก็ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มเดิมที่เทรดอยู่แล้ว แต่อยากได้เครื่องมือที่มัน advance ขึ้น มันดูเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างจะเน้นการสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้จากลูกค้าคนเดิมให้มากขึ้น มากกว่าที่จะไปลงทุนในอะไรที่มันฉีกแนวออกไปมากๆ แล้วก็ต้องไปเริ่มต้นหาลูกค้ากลุ่มใหม่ทั้งหมด ซึ่งแบบนั้นอาจจะเสี่ยงกว่า แล้วก็อาจจะเผาเงินมากกว่าด้วย อันนี้ก็อาจจะสะท้อนวินัยในการจัดสรรเงินทุนที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ ที่เน้นต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วเป็นหลัก
ฟังดูมีเหตุผลดีค่ะ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างก็ต้องมีด้านที่ต้องระวังเสมอ อะไรคือความเสี่ยงหลักๆ ที่นักลงทุนควรจะต้องกันพลาดเอาไว้สำหรับ Robinhood คะ
มีหลายเรื่องเลยครับที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย อันแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือความผันผวนตามวัฏจักรตลาด หรือ market cycle risk คือรายได้จากค่าธรรมเนียมการเทรดเนี่ย ทั้งหุ้น options หรือ Crypto มันอ่อนไหวตามความคึกคักของตลาดมาก ๆ เลยครับ ถ้าช่วงไหนตลาดซบเซา คนไม่ค่อยอยากเสี่ยง หรือ risk off นาน ๆ เนี่ย ปริมาณการเทรดมันก็จะลดลง รายได้ส่วนนี้ก็จะหายไปเยอะเลย แม้ว่าเขาจะมีรายได้ดอกเบี้ยกับค่าสมาชิก Gold มาช่วยพยุงไว้บ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ารายได้จากการเทรดยังเป็นเส้นเลือดใหญ่อยู่
ค่ะ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่เห็นภาพชัดเลย
ครับ อันที่ 2 คือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบหรือ regulatory risk อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับธุรกิจการเงินอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ Robinhood ที่เขาทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ล้ำๆ ออกมาตลอด ทั้งอนุพันธ์ prediction markets หรือ Crypto ก็ต้องเจอกับการกำกับดูแลที่เข้มงวดทั้งในสหรัฐเอง จากหน่วยงานอย่าง SEC หรือ CFTC แล้วก็ในตลาดต่างประเทศอย่าง UK ที่มี FCA คอยดูแลอยู่ ตัวอย่างที่เห็นชัดๆ ก็คือ กรณีที่ CFTC เขาขอให้ระงับสัญญา prediction markets ที่เกี่ยวกับผลกีฬาไปก่อน ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่า ถึงจะมีไอเดียผลิตภัณฑ์ที่ดีแค่ไหน แต่ก็ต้องผ่านด่านกฎระเบียบให้ได้ก่อนนะครับ
กฎระเบียบเป็นเรื่องที่ต้องระวังจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องคู่แข่งล่ะคะ โดนเลียนแบบได้ง่ายไหมคะ
นั่นคือความเสี่ยงที่ 3 เลยครับ การแข่งขันหรือ competitive risk แม้ว่าเขาจะมีคูเมืองอย่างที่เราคุยกันไปนะครับ แต่คู่แข่งรายใหญ่ ๆ เนี่ย ทั้งโบรกเกอร์เจ้าเดิมๆ หรือแพลตฟอร์ม Crypto ยักษ์ใหญ่ เขาก็มีทั้งเงินทุน มีทั้งฐานลูกค้าเหมือนกัน เขาสามารถออกฟีเจอร์ที่คล้ายๆกัน หรือทำโปรโมชั่นแรงๆ มาตัดราคาได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ Robinhood ก็ต้องพยายามรักษาความได้เปรียบเรื่อง UX ความเร็วในการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็ความภักดีของลูกค้าเอาไว้ให้ได้ตลอด
ค่ะ การแข่งขันก็ยังดูเดือดอยู่เสมอ
ใช่ครับ ความเสี่ยงที่ 4 นะครับ มันเกี่ยวเนื่องกับการลงทุนใหญ่ที่เพิ่งทำไปเลย คือความท้าทายในการรวม Bitstamp เข้ามา หรือ integration risk คือซื้อมาแล้วเนี่ยมันต้องรวมระบบ รวมวัฒนธรรมองค์กร การบริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็การปฏิบัติตามกฎหมายในหลาย ๆ ประเทศที่ Bitstamp ก็ทำธุรกิจอยู่ ให้มันราบรื่นไปด้วยกันให้ได้ ถ้าทำได้ไม่ดีหรือว่ามีปัญหาติดขัดตรงไหนเนี่ย มันก็จะกระทบต่อประโยชน์ที่คาดว่าจะได้จากดีลนี้ไปเลยนะครับ
อื การควบรวมนี้มีความเสี่ยงเสมอจริง ๆ ค่ะ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับที่มองข้ามไม่ได้เลย ก็คือความเสี่ยงด้านชื่อเสียงและความปลอดภัยทางไซเบอร์ แพลตฟอร์มที่มีคนใช้งานเยอะขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดระบบล่มขึ้นมา หรือมีข้อมูลรั่วไหล หรือมีปัญหาด้านความปลอดภัยอะไรก็ตาม แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็อาจจะกลายเป็นข่าวใหญ่ที่กระทบต่อความเชื่อมั่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะกับธุรกิจที่มันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองของคนเนี่ยเรื่องความน่าเชื่อถือสำคัญที่สุดเลย
ครบถ้วนเลยค่ะ เรื่องความเสี่ยงขอบคุณมากค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่นักลงทุนระยะยาวน่าจะอยากรู้ที่สุดเลยค่ะ คือถ้ามองแบบนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ value investing เนี่ย ตอนนี้ Robinhood ถือว่าราคามันสมเหตุสมผล หรือว่ามันแพงเกินไปหรือยังคะ ถ้าเทียบกับภาพที่เรามองไปในอีก 3-5 ปีข้างหน้า
ครับ การประเมินมูลค่าแบบ VI เนี่ยเราต้องเริ่มจากพื้นฐานที่มันจับต้องได้จริง ๆ ก่อน ซึ่งณปี 2025 เนี่ย Robinhood เขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าธุรกิจเริ่มทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอแล้ว ไม่ใช่แค่โตแต่รายได้แต่ยังขาดทุนเหมือนช่วงแรก ๆ นะครับ ผลประกอบการ Q2 ที่ออกมาก็ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีเลย บวกกับการที่เขาขยายไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ประจำมากขึ้น อย่าง Gold Card มีเครื่องมือทำเงินใหม่ๆ อย่าง Futures แล้วก็ได้ Bitstamp มาเสริมทัพ Crypto รวมถึงการบุก UK ที่เริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้น ดังนั้นนะครับ ในมุมมอง VI เนี่ยเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นแค่สตาร์ทอัพเผาเงินอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นแพลตฟอร์ม fintech ที่กำลังเติบโตและทำกำไรได้จริง ทีนี้ถ้าจะมองไปข้างหน้าสัก 3-5 ปีแบบระมัดระวังหน่อยนะครับ ผมคิดว่ารายได้เนี่ยน่าจะยังโตได้ในระดับเลข 2 หลักต้นๆ ถึงกลางๆนะครับ จากแรงส่งของฐานลูกค้าเดิม บวกกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ พวก Futures รายได้ดอกเบี้ย Gold Card ที่น่าจะมั่นคงขึ้น รายได้จาก Bitstamp ที่เข้ามาเต็มปี แล้วก็การเติบโตนอกสหรัฐ ส่วนกำไรเนี่ยก็น่าจะโตได้เร็วกว่ารายได้นะครับ เพราะว่าพอแพลตฟอร์มมันใหญ่ขึ้น ต้นทุนต่อหน่วยมันน่าจะลดลง หรือที่เรียกว่ามี operating leverage แล้วสัดส่วนรายได้ประจำที่ margin ดี มันก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ แล้วเรื่องแพงหรือถูกล่ะคะ เราจะมองยังไงดี
ครับสำหรับธุรกิจ fintech ที่โตและกำไรแบบนี้อาจจะต้องมองเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม หรือคู่แข่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่หลักการสำคัญของ VI เลยคือเราอยากได้ margin of safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยเสมอ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันมี margin of safety เพียงพอแล้ว ควรจะรอจังหวะแบบไหน หรือว่าต้องดูสัญญาณอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ ส่วนตัวผมจะเริ่มมองว่าน่าสนใจมากขึ้น เมื่อราคาหุ้นมันอาจจะปรับตัวลงมาอยู่ในระดับที่ valuation หรือการประเมินมูลค่ามันไม่สูงจนเกินไป เช่น ถ้าดูพวก forward PE หรือราคาต่อกำไรในอนาคตที่คาดการณ์กันเนี่ย อาจจะมองหาแถวๆ สัก 20-25 เท่า หรือต่ำกว่านั้น หรือถ้าดู forward EV sales หรือมูลค่ากิจการต่อยอดขายในอนาคต อาจจะมองแถวๆ สัก 4-5 เท่า แต่ว่าตัวเลข valuation อย่างเดียวมันไม่พอนะครับ เราต้องเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วย ว่าสิ่งที่บริษัทเขาลงทุนไปเยอะๆเนี่ย มันเริ่มให้ผลตอบแทนกลับมาแล้วจริง
หลักฐานที่ว่านี้คืออะไรบ้างคะ
ๆ ครับ อย่างแรกเลยคือ รายได้ที่ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมเทรด พวกดอกเบี้ย ค่าสมาชิกโก รายได้จากบัตรเครดิต พวกนี้ต้องโตต่อเนื่อง แล้วก็มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจริง ๆ นะครับ มันแสดงว่าธุรกิจเริ่มมั่นคงขึ้นแล้ว 2 คือการรวม Bitstamp ต้องเห็นผลชัดเจน ว่ามันช่วยให้ธุรกิจ Crypto แข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ มีลูกค้าใช้งานจริง มีสภาพคล่องที่ดี สร้างรายได้ค่าธรรมเนียมหรือ spread ได้ตามที่เขาคาดหวังไว้ และ 3 คือ ธุรกิจในต่างประเทศอย่าง UK ต้องเริ่มเห็นตัวเลขผู้ใช้งาน สินทรัพย์ หรือรายได้ที่เป็นรูปธรรมแล้ว ไม่ใช่แค่เป็นข่าวเปิดตัวเฉยๆนะครับ
อืม คือต้องเห็นผลงานจริง ๆ ก่อนตัดสินใจ
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือเราอยากได้ธุรกิจที่ยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล ไม่ใช่ไปซื้อธุรกิจที่ดีในราคาที่มันแพงเกินไป เพราะต่อให้ธุรกิจมันดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเราซื้อแพงเกินไปเนี่ย ผลตอบแทนที่เราจะได้ มันก็อาจจะไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับ เราอาจจะต้องรอให้ตลาดอาจจะมองข้ามปัจจัยบวกบางอย่างไป หรืออาจจะกังวลกับความเสี่ยงระยะสั้นมากเกินไปจนราคาหุ้นมันลงมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจ และมีส่วนเผื่อความปลอดภัยให้เรานั่นเองครับ
เข้าใจหลักการ Margin of Safety แล้วค่ะ และมีปัจจัยอะไรไหมคะ ที่อาจจะทำให้ Robinhood ดีกว่าที่เราคาดการไว้ หรือที่เรียกว่า what could go right นะคะ มีอะไรที่อาจจะเป็นตัวเร่งให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นได้เร็วกว่าที่เรามองแบบระมัดระวังไว้ไหมคะ
โอ้ มีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยถ้าเกิดตลาดมันกลับมาบูมสุดๆ อีกครั้ง พร้อมกับเครื่องมือใหม่ๆ อย่าง Futures เนี่ย ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเกินคาด อันนี้จะผลักดันทั้งปริมาณการเทรด แล้วก็รายได้ต่อลูกค้าหรือ ARPU ให้สูงกว่าที่เราคาดไว้ได้มากเลยนะครับ 2. ถ้า Bitstamp บูรณาการได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว แล้วกลายเป็น Exchange ชั้นนำที่มีสภาพคล่องสูง ดึงดูดได้ทั้งลูกค้ารายย่อยและสถาบัน แถมยังสามารถขายพ่วงหรือ cross sell บริการกับฝั่งโบรกเกอร์เดิมได้ดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็น upside ที่ใหญ่มากเลย 3. ถ้าการขยายไป UK หรือตลาดอื่นๆเนี่ยมันทำได้เร็วกว่าคาด แล้วสร้างฐานรายได้ในต่างประเทศที่แข็งแกร่งได้จริง ๆ 4. ถ้ารายได้ประจำอย่าง Gold แล้วก็ Card เนี่ยมันโตเร็วจนกลายเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากๆของรายได้รวมทั้งหมด มันจะช่วยลดความผันผวนของธุรกิจลงไปได้เยอะเลย ซึ่งอาจจะทำให้นักลงทุนยอมให้ valuation ที่สูงขึ้นได้ และสุดท้ายนะครับ ถ้า prediction markets มันผ่านกฎระเบียบต่างๆ ได้ แล้วก็ทำเงินได้จริง ๆ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งรายได้ใหม่เข้ามาเสริมทัพได้อีกทางหนึ่งครับ
เคยรู้จักกันอีกต่อไปแล้ว แต่ได้วิวัฒนาการตัวเองมาเป็นแพลตฟอร์มการเงินที่ หลากหลายมากขึ้นทำกำไรได้จริงจังแล้วด้วย แล้วก็กำลังเติบโตด้วย Product ใหม่ๆ เยอะแยะเลย ทั้ง Futures มี Exchange Crypto เป็นของตัวเองแล้วผ่าน Bitstamp มีบัตรเครดิตกำลังขยายไปต่างประเทศอย่าง UK แล้วก็ยังใช้ AI เข้ามาช่วยเสริมทัพอีก เป้าหมายของเขาก็ดูเหมือนจะชัดเจนนะคะ คือการสร้างรายได้ประจำให้มากขึ้น ลดความผันผวนของธุรกิจลง แล้วก็สร้างระบบนิเวศที่ลูกค้าเข้ามาใช้งานหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน
ถูกต้องเลยครับ ในมุมของนักลงทุน VI นะครับ ถือว่า Robinhood เนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ธุรกิจมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นชัดเจน มีคูเมืองที่ดูจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงพลังในการทำกำไรออกมาแล้ว แต่การตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็ยังต้องอาศัยความอดทน รอจังหวะที่เหมาะสมที่เรามองว่ามีส่วนเผื่อความปลอดภัยเพียงพอ แล้วก็ต้องคอยติดตามหลักฐานอย่างใกล้ชิด ว่าการลงทุนต่างๆ ที่เขาทำไปเยอะแยะเนี่ย มันเริ่มออกดอกออกผลเป็นรูปธรรมแล้วจริง ๆ การให้เวลาฐานลูกค้าเดิม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขา ได้ทำงานเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในระยะยาว ก็น่าจะเป็นแนวทางที่ปลอดภัยและสมเหตุสมผลที่สุดครับสำหรับนักลงทุนเน้นคุณค่า
ชัดเจนมากเลยค่ะ วันนี้ได้เห็นภาพ Robinhood ในมุมที่ลึกขึ้นเยอะเลย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยนะคะ และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ